สวัสดี FC ในวันที่ชะนีเหนื่อยค่ะ วันนี้ชะนีเหนื่อยจานก็เลยจัดการทำผัดเผ็ดไก่ วันนี้ใช้เครื่องแกงของพี่เอกชัย จัดไปเลยค่ะ อย่าได้รีรอ เพราะว่าเหนื่อยนัดแล้ว ตั้งท่าให้ร้อน ใส่น้ำมัน ใส่เครื่องแกง ผัดผัดให้พอเครื่องแกงหอม
รอไรล่ะคะ เทไก่ลงไปเลยค่ะ วันนี้ไก่มากนัด ชะนีก็เลยจัดไปแค่ครึ่งเดียวพอ
ใส่น้ำลงไปโคลงเคลงโคลงเคลง ล้างเครื่องแกงในถุงแล้วก็เทปาดลงไปเลยค่ะ ใช้ให้มันหมด อย่าให้เหลือสักหยดเลยค่ะ เครื่องแกง ทำการคั่วคั่วคนคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน
หลังจากนั้นแน่นอนค่ะ เราต้องปรุงด้วยรสดี
เทลงไปสักสองสามที จากนั้นชะนีก็ต่อด้วยแป้งหวานเลยค่ะ เคี่ยวต่อไปจนให้เลือดในโดไก่มันสุก เคี่ยวต่อไปให้น้ำแกงเหลือพอคลุกคลิก แล้วว่าถ้ามีใบหราก็จะราใส่ลงไปได้เลย แต่วันนี้ชะนีมีแต่ใบมะกรูด ทำการฉีก หลังจากนั้นก็โยนใส่ลงไปเลย คลุกคลุกคั่วคั่วให้พอใบกรูดได้ออกกลิ่น สุกแล้วทุกคนเนอะ พร้อมเสิร์ฟและก็พร้อมกิน นี่ชะนีตักข้าวใส่ชามไว้เรียบร้อย วันนี้เราทำเป็นข้าวราดแกง กินคู่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ เรียกว่าโคตรแฮปปี้เลยทุกคนเนอะ นี่ถ้าได้ปลาหลังเขียวทอดสักชาม หรือไม่ก็ปลาชิงชัง กินตามหลังกับลูกตอ หรือไม่ก็ลูกเหนียงนก ถ้าได้ครบตามที่แหลงมา เรียกว่าได้แรงอกเลยทุกคนเนอะ ส่วนที่เหลือเราก็เก็บใส่ปุก ยัดใส่ตู้เย็นเอาไว้กินวันอื่นค่ะทุกคน
เรียบร้อยทุกคนเหอ ผัดเผ็ดไก่ ส่วนชามนี้ชะนีก็จะเอาไปกินค่ะทุกคนเหอ แล้วว่าเหนื่อยแปรบๆ ไปค่ะ ไปชิมไปกินกันหล่าว ทำเสร็จเรียบร้อยเราก็ไม่ต้องคอยค่ะ ฉันเลยค่ะ ฉันเลยนะคะ ผัดเผ็ดไก่นะคะวันนี้ ผัดเผ็ดไก่ทุกคนเนอะ วันนี้น่องอย่างเดียวเลย น่องอย่างเดียวเลย อ่ะ กลืนน้ำลายแปรบ ร้อนทั้งแกงทั้งข้าวทุกคนเนอะ ต้องเป่าให้หนักอีกค่ะ เลยว่าไม่ทันได้กลืน หรอยแรงทุกคนเนอะ กับข้าวไรซ์เบอร์รี่วันนี้ เข้มข้น เลยว่าหรอยจริง ไม่ได้แหลงหก หรอยนะทุกคนเนอะ ต้องบอกว่าได้แรงอก วันนี้เครื่องแกงเอกชัย ถูกกระดูกไก่ค่ะ รสชาติแบบบ้านเราเลยทุกคนนะ เครื่องแกงที่ไหนก็ไม่เท่ากับเครื่องแกงบ้านเรา แล้วว่าเสียดายไม่มีลูกท้อ นี่ถ้าเปลี่ยนจากใบกรูดเป็นใบหรานะ เรียกว่าอายาละกาเลยเลยค่ะ ขอตัวไปกินก่อนทุกคนนะ ขอตัวไปนั่งกินก่อนทุกคนนะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายนะคะ